สวัสดีครับ isuzu chub talk ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเปรียบเทียบระหว่างเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า กับ สองจุดสอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาดูข้อแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์ตัว หนึ่งจุดเก้า กับตัว สองจุดสอง นะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่เครื่องยนต์ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก สิบสาม แรงม้านะครับทำให้การออกตัวที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ ส่วนเรื่องของแรงบิดตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็อยู่อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ตัว สองจุดสอง เนี่ย เพิ่มมาอีก ห้าสิบ นิวตันเมตร ก็คือเป็น สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ในรอบเครื่องที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง เพิ่มอะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เครื่องยนต์ใหม่ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี แรงดันหัวฉีด สองร้อยห้าสิบ ปาสคาล และ อี ซี เอ็ม แบบมัลติคอร์ เทอร์โบแปรผันควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ห้องเผาไหม้แบบ High Swirl ที่สามารถเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และใหม่ลูกสูบแบบแรงเสียดทานต่ำพิเศษ พลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า อยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ในรอบที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อวินาที แรงบิดขนาดออกตัวเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ออกตัวได้เร็วขึ้น แรงขึ้น เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แบบ Lineartronic ให้อัตราทดต่อเนื่องทุกช่วงความเร็ว เกียร์ธรรมดา หก สปีด Genius Sport Shift ใหม่ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่าคุ้มราคา และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีค่า ซี โอ ทู ต่ำกว่ารถระดับเดียวกัน สองจุดสอง Max Force พลังใหม่กำหนดโลก สนใจโปรโมชั่นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ด้านบนได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ